ครับสำหรับคณะกรรมการกลางนะครับ ให้ท่านเข้าไปใน ลิงก์ของคณะกรรมการกลางนะครับแล้วก็ ใช้ username password ที่ได้เตรียมไว้ให้นะครับ ทั้ง username และ password ใช้ตัวเดียวกันนะครับ ล็อกอินเข้าไปนะครับ เมนูที่สำคัญก็คือเมนูนี้แหละนะครับเมนูนี้ก็คือเมนูในการ จะดูว่า มันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น คะแนนนะครับ ที่แก้ไข เมื่อท่านรับกระดาษอันนี้กระดาษจะสำคัญมากนะครับกระดาษของหมายถึงผลคะแนนที่คณะกรรมการ ในห้องเรียน ทุกท่านได้เซ็นร่วมกันมานะครับ ท่านก็ใช้ ลายเซ็น ตอนนั้นตรวจเช็คว่ามีครบไหมคะแนนครบไหมถูกต้องหรือเปล่า เมื่อได้คะแนนครบนะครับท่านก็จะ เอามาตรวจสอบนะครับทีละคนนะครับเช่น จะดูตามประเภทรายการก็ได้นะครับหรือจะดูตาม รายชื่อคณะกรรมการก็ได้นะครับ สมมุติท่านอยากจะดูเฉพาะรายการของการปั้นดินน้ำมันท่านก็ ให้เลือกค้นหาตรงนี้นะครับมันก็จะไม่มีตัวอื่นมากวนนะครับแล้วก็ดูทั้งหมดเลยนะครับ ท่านก็สามารถดูได้ ทั้งกรรมการทั้งทุกคนที่มีนะครับ เมื่อท่านดูแล้วหากมีรายการใดที่ไม่ตรงกับกระดาษนะครับ เช่นมากไปน้อยไปนะครับ สมมติรายการนี้นะครับเขาดูผิดนะครับอาจจะเป็น 99 นะครับแต่ไปเขียนเป็น 44 นะครับ สมมตินะครับ แล้วก็แก้ไขแล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้นะครับคะแนนก็จะปรับอัตโนมัตินะครับ แล้วก็สังเกตดูถ้าเป็น 00 นะครับถ้าเป็นโรงเรียนตัวเองคณะกรรมการเป็นโรงเรียนตัวเองนะครับ ก็จะมีคะแนนเป็น 00 แบบนี้นะครับ ถ้าหากลองดูถ้าหาก บังเอิญมันโผล่มาเป็นมีคะแนนนะ ก็แสดงว่าการลงคะแนนเนี่ยอาจจะเกิดการ ผิดพลาดนะครับเพราะว่า คะแนนของคณะกรรมการที่ ส่งเข้าประกวดด้วยเนี่ยโรงเรียนใดก็ตามที่มีคณะกรรมการ ไปประเมินในโรงเรียนตนเองก็จะไม่สามารถให้คะแนนได้ดังนั้นคะแนนในช่องแบบนี้จะเป็น0นะครับ ดังนั้นช่องแบบนี้จะเป็น0แต่ทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ยตามประสบการณ์ที่ผ่านมาส่วนใหญ่ ก็จะถูกต้องเกือบ 100% นะครับ แต่ก็เผื่อความผิดพลาดนะครับก็จะต้องมีการตรวจสอบคะแนนนะครับ โดยยึดในกระดาษ เอกสารที่คณะกรรมการส่งมาให้คณะกรรมการกลาง เป็นหลักนะครับ ดังนั้นท่านจะต้องดูเอกสารตรงนั้นเป็นสำคัญ แล้วก็เก็บใส่ซองไว้ให้ดี นำส่งคณะกรรมการส่วนกลางอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพียงเท่านี้นะครับหน้าที่ของท่านแต่ว่ามันก็จะมีเยอะหน่อยนะครับ มีหลายรายการหน่อยนะครับท่านก็จะต้อง ถ้าช่วยกันตรวจได้ 2-3 คนนะครับก็สามารถจะทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการกลางแต่ละ สนามสอบสนามแข่งขันนะครับ